ใจท่านผู้เจริญถึงมาพอดีปัญญา สวัสดีครับ กราบสวัสดีท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญานะครับ วันนี้ก็ผมอาจารย์ Daeng guitar กลับมาที่บ้านสระบุรีพร้อมกับถุงกระดาษ น่ารักน่ารัก เอ่อผมจะพูดหัวข้อธรรมะวันนี้คือวันนี้คือวันเสาร์ ใช่นะฮะ วันนี้คือวันเสาร์ที่สิบสองธันวาคมปีสองห้าหกสาม หัวข้อธรรมะอ่านก่อน ไปนิพพานกันมากๆจะสมปรารถนาทุกอย่าง แบบนี้ ก็ใช้ถุงที่ซื้อของใช้แล้วก็เขียนอย่างนี้นะ เอ่อเรื่องนี้ผมคงไม่พูดนาน คงประมาณสักไม่น่าจะถึงยี่สิบ ยี่สิบนาที เอออยากกราบเรียนด้วยความเคารพว่าอ้าวกล้องหันไปดูหน้าคณะศิษย์ที่บ้านสระบุรีในวันนี้ หน่อยนะครับ ก็มากหน้าหลายตาก็หลายสิบคน ที่นี่เออก็ แอร์เย็นสบายพอสมควรใครหนาวก็ห่มผ้าก็เปิดสองตัวแล้วที่นี่ก็ มีอาหารการกินพอสมควรกินเลี้ยงกันตั้งแต่บ่ายสองโมงเดี๋ยวคงไปยันสี่ห้าทุ่มก็กินกันได้สามสี่ครั้ง อ้าวคราวนี้กล้องหันมาดูความหล่อผมหน่อยเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ เออในวันในวันเสาร์ที่สิบสามกุมภาพันธ์ปีสองห้าหกสี่ วันเสาร์ที่สิบสามกุมภาพันธ์ปีสองห้าหกสี่นะครับ ที่บ้านสระบุรีจะมีอบรมธรรมะแบบนี้อีกเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงไปเรื่อยๆอาจจะไปเลิกสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ไม่รู้คุณก็มาแล้วกัน ฟรีทุกอย่างไม่เสียตังค์มีอาหารให้คุณกินอย่างน้อยเนี่ยสองมื้ออร่อยๆ แอร์ที่นี่เย็นฉ่ำสบายถึงจะเป็นบ้านนอกก็สบาย นะครับวันเสาร์ที่สิบสามกุมภาพันธ์ปีสองห้าหกสี่ที่บ้านสระบุรีมาฟังธรรมะนะครับ เอาละครับทีนี้จะพูดในเรื่องให้ฟังว่าผมยืนดีกว่านะฮะ ไปนิพพานกันมากๆจะสมปรารถนาทุกอย่าง เออท่านที่อยู่ที่นี่และท่านที่ฟังทาง ยูทูบ โปรดเข้าใจ เออ ผมได้พูดหัวข้อธรรมะไปเรื่องหนึ่งคือ นิพพานในชาตินี้ไม่ต้องสร้างบารมี ไม่ต้องเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวคงเข้าใจกันแล้ว และอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเหมือนเรื่องประชดแดกดันกันไอ้เรื่องว่าตายแล้วกลับชาติมาเกิดกินบุญเก่า นะฮะก็คงฟังแล้วดูกันแล้ว นะคราวนี้ก็จะพูดเรื่องไปนิพพานกันมากๆคือมันอย่างนี้เดี๋ยวนั่งมั่งพูดมากับมั่งฟังให้ดีนะ เออการที่เราเกิดมาในพุทธศาสนาเนี่ยเรานับถือศาสนาพุทธ พระพุทธเจ้าท่านมาสอนคนเนี่ยให้ตายแล้วไม่เกิดแค่นั้นเองมันไม่มีเรื่องอะไรมากกว่านี้ คือตายแล้วก็คือไม่ได้เกิดก็คือ เข้านิพพาน มองหากระมังไม่เจอเอาก็มาจบกระมังก็แล้วกันเอากระมังเอายิ้มหน่อยแม่จ๋า เออนี่คือกระมัง นั่นหมายถึงว่าไอ้ในกระมังเนี่ย <coughs> มันก็คือวัฏฏะหมุนวน ก็คิดว่าจินตนาการตรงนี้มีแอปเปิลสีแดงลูกหนึ่งมีมะนาวอีกร้อยลูกไอ้มะนาวคือโลกภพภูมิต่างๆแอปเปิลคือโลกมนุษย์ ดังนั้น ถ้าตายแล้ว นี่พูดกันแบบขอโทษ ควายควายเลยนะอย่ามาเถียงกันเลยผมยอมแพ้เพื่อน ยืมภาษามาพูดให้เกิดความเข้าใจง่ายๆมันจะมันจะได้เข้าใจง่ายเมื่อคุณไม่ชอบผมคุณก็จ้องจะเหน็บแนมแดกดันผมเดี๋ยวตกนรกก็รู้เอง นะฟังเข้าใจ คือพระพุทธเจ้าท่านมาสอนว่าเมื่อตายแล้วเนี่ยต้องไม่เกิดนั่นคือ เราเกิดมาเราต้องเห็นโทษภัยของการเวียนเกิดเวียนตาย มันคือแค่นี้ พุทธศาสนาสอนให้เห็นโทษภัยของการเกิดการตายมันมีแค่นี้เองเพราะเราเกิดมาเราต้องตาย นะไม่ว่าจะเป็นขอทานเป็นจักรพรรดิก็ต้องตายกันหมด ดังนั้น ตัวตนที่แท้จริง มันมองไม่เห็น ตัวตนก็คือจิต นี่คือรูปกายขันธ์ห้าร่างกาย ที่จิตหรือวิญญาณมาใส่ชั่วคราว ที่จริงภาษาเนี่ยมันสื่อมันใช้สื่อสารถ่ายทอดอะไรไม่ได้หรอกผมพูดไปเยอะแล้วก็ ยืมภาษามาพูดให้ฟังเข้าใจง่ายเพื่อวิดีโอมันจะได้ไม่ยาวนัก ดังนั้นเมื่อเราตายแล้วเนี่ย เออเราต้องออกนอกกะละมังคือไม่กลับชาติมาเกิด กันง่ายๆแค่นี้ ถึงแม้หากคุณสนใจธรรมะคุณเป็นโสดาสกิทาอนาคาคุณก็ยังต้องเกิดในกะละมังอยู่ดีดังนั้นการเป็นพระอรหันต์มันง่ายมาก เออเนื่องจากผมพูดไม่เหมือนใครหากเรามานั่งถกเถียงกันคุณก็ไปฟังคลิปเรื่องนิพพานในชาตินี้ไม่ต้องสร้างบารมี ไม่ต้องเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวก็ไปฟังเอาแล้วกัน คราวนี้มาพูดว่า ไปนิพพานกันมากๆจะสมปรารถนาทุกอย่าง ด้วยเหตุที่ว่า เอ่อพระท่านบอกว่าคือในยุคนี้มันเป็นยุคของผม จากนี้ไป อีกสิบปีคนมีปัญญามันจะเหนียวแน่นมันจะเกิดขึ้นมากๆเลยรวมทั้งคนเก่าๆรวมทั้งเด็กรุ่นใหม่ๆรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย เพราะการจะสร้างพระอรหันต์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนเนี่ยมันมันเยอะมาก ดังนั้นผมจึงต้องเป็นคนดังด้วยเหตุนี้ผมจึงมีแฟนคลับเยอะ ไปที่ไหนคนก็ถ่ายถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันเยอะแยะมากมาย <coughs> ทีนี้การจะมาฉุดช่วยคนเนี่ย ผมเรียนด้วยความเคารพว่าผมไม่ใช่อาจารย์มานั่งสอนธรรมะจำตำรามาพูดคุยถามตอบเสวนาไม่ใช่ ผมมาเพื่อรื้อสัตว์ขนสัตว์นะครับ มันต่างกันฮะ เพราะผมจบกิจไปแล้ว นะผมเคยบอกแล้วว่าผมเคยปรารถนาพุทธภูมิมาก่อน นะผมกินความเป็นผู้เจ้าไป หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วผมลาพุทธภูมิมาสองครั้งผมจบจิตเป็นพระอรหันต์ฝ่ายอภิชายาน ผมจึงพร้อมที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ ในยุคผมนี้จะมีคนไทยมีโอกาส หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนเป็นพระอรหันต์ นะฮะคุณก็คือผู้หนึ่งลูกศิษย์นี้ทั้งหมดก็จะเป็นพระอรหันต์กันในชาตินี้นะ อย่างเร็วที่สุดก็คือว่าคุณจะจบจิตก่อนตายประมาณสิบนาทีคุณจะได้ชื่นชมไอ้ความเป็นอรหันต์เป็นอย่างไร แล้วก็อีกประมาณตายมันจะเป็นอรหันต์ก่อนตายประมาณหนึ่งหรือสองขณะจิตคือตกบันไดพลอยโจรตัดสินใจไม่เกิดจบเลยตายแล้วก็คือไม่เกิด มันมีแค่นี้ <coughs> ขณะเดียวกัน ธรรมะภาษาอังกฤษของผมที่ผมพูดเนี่ย พระท่านบอกว่าภาษาอังกฤษผมจะช่วยคนต่างชาติ ฟังเข้าใจและจะบรรลุธรรมตั้งแต่โสดาบันหรือพระอรหันต์เช่นกัน ดังนั้น ผมจะต้องช่วยคน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน ให้ได้ดังนั้นขั้นต่ำคือเมื่อเป็นพระโสดาบันถึงเวียนชาติกลับมาเกิดก็คงอีกสามครั้งก็ไม่ไปอบายภูมิ นะรู้แล้วว่าการไปเกิดใหม่มันอันตรายขนาดไหนก็คืออย่างที่เคยบอกว่าดินทั้งโลกมันเยอะมากพระเจ้าเอานิ้วเขี่ยดินจุดปลายเล็บขึ้นมาประมาณเม็ดถั่วเขียว คนเทวดาเมื่อตายแล้วมันจะต้องไปเกิดในทุกขติ เท่ากับมากดินทั้งโลกไอ้เม็ดถั่วเขียวคือไปเกิดเป็นคนกับเทวดา เมื่อเป็นคนเทวดาแล้วหมดบุญวาสนาบารมีก็ไปตกนรกเองมันก็วนๆแบบนี้มันน่าเบื่อหน่าย ดังนั้นมาเจอกันเนี่ยเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อไปเกิดต่อไปผมจึงบอกว่าไปนิพพานมันง่ายๆไปกันให้เยอะๆในชาตินี้ ผมจึงต้องเป็นคนดังคนรู้จักเยอะนะเพราะว่าการจะฝึกช่วยสอนคนคนมันต้องรู้จักด้วยเหตุนี้ผมจึงต้องพูดธรรมะทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยตนเองผมจะมีล่ามไม่ได้เพราะผมไม่ต้องการผมพูดได้ฟังรู้เรื่อง แต่ห้ามถามปัญหาธรรมะ จงฟังอย่างเดียวไม่เข้าใจถามได้ถามเรื่องที่พูดแล้วผมจะอธิบายฟัง <coughs> ดังนั้น ผมจะมาช่วยคนรื้อสัตว์ขนสัตว์ไม่ใช่มีล่ามมาพูดผ่านล่ามไม่รู้เรื่อง กูต้องฟังเองแล้วพูดเอง จบแค่นี้นี่คือภาษาอังกฤษผมมีคลิปภาษาอังกฤษขึ้นไปแล้วแปดสิบสี่ตอนเป็นภาษาอังกฤษก็ถือว่าโคตรเยอะแล้วภาษาไทยก็เกินสองร้อยตอนแล้วสามร้อยตอน เออในประเด็นที่ว่าไปนิพพานกันมากๆไปนิพพานกันมากๆจะสมปรารถนาทุกอย่าง เวลาเนี่ยคนบนโลกเนี่ยทุกคนเนี่ย ถ้าพูดไปแล้วมันเหมือนแดกดันกันไปปฏิบัติธรรมก็แค่ต้องการความสมอยาก ไม่ได้ไปอยากดับทุกข์ที่ไหนหรอกเมื่อก่อนผมเคยเป็นวิทยากรไปตามวัดมาเยอะมากอบรมพ่อขาวแม่ขาว แต่ละคนบอกทุกข์ทุกข์อยากดับทุกข์อยากหนีทุกข์ไล่ไปไล่มาเจอเรื่องมาปฏิบัติเพราะอยากให้ผัวกลับมาคืนดี อยากให้ลูกเลิกติดยาอยากหายป่วย อยากได้งานก็คืออกหักหลังลอยคอยงานทั้งฐานเสื่อมบ้าบอคอแตกคือจะเอา คิดว่าธรรมะมันเอื้อประโยชน์ให้คุณได้อะไรมันเป็นความเข้าใจผิด ธรรมะแท้มันไม่แก้ปัญหาชีวิตมันไม่ช่วยดับโกรธดับทุกข์แต่มันทำให้คุณตายแล้วไม่เกิด ต้องเข้าใจ <coughs> ทีนี้ไอ้การคิดว่าตายแล้วไม่เกิดพอคิดแบบนี้เนี่ย มันหมดไฟแล้วฮะหมดไฟจะไปทะเลาะกัน ไปด่ากันไปตีกันอยากมีเมียก็มีผัวก็มีไปอยากทำเหี้ยอะไรก็ทำไปทำเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าหากถ้าหากถ้าหากว่าคุณอยากกลับมาเกิดกลับมาเกิดใหม่คุณลองฟังไอ้คลิปที่ผมแดกดันนะว่านะ กลับชาติมาเกิดรู้แล้วใช่ไหมกลับชาติมาเกิดเสวยผลบุญเก่า ใช่ไหม เฒ่าแก่เศรษฐีเจ็ดหมื่นล้านตายแล้วกลับมาเกิดเป็นเด็กสิบขวบเนี่ยมันจะเอามรดกคืนมึงว่ามันบ้าไหมมันอยู่กันได้ไหมไอ้เหี้ยมันอยู่ไม่ได้หรอกมันบ้า มันเสือกระลึกชาติได้แบบนั้นมันอยู่กันยังไงนี่กูแดกดันนะไอ้เรื่องดนตรีเรื่องเนี้ย ใช่ไหมมากลับมาเกิดเป็นลูกลูกของลูกสาวตัวเองอ่ะไปดูอะไรคลิปดังนั้นไอ้ไอ้คลิปสามสี่ตอนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้มันก็เชื่อมโยงกับคลิปนี้ด้วย นิพพานมันง่ายมากเป็นแต่เพียงคิดว่าตายแล้วไม่ขอเกิดคุณไม่ต้องไปทำอะไร เออพระใหญ่ก็คือสมเด็จองค์ปฐมหรือองค์พระโคดมท่านบอกกับผมเอาใครไม่เชื่อกันแล้วไปมึงจะว่ากูกล่าวตัวว่าท่านโคตรแม่มึงกูก็ไม่เถียงกับมึงแล้วกันทางใครทางมันเดี๋ยวรู้กันเองไม่ต้องไปวัดกันด้วยความตายวัดกันด้วยชีวิตเออใครเก่งก็ไปว่ากันกูไม่ยอมให้มึงด่าอยู่แล้ว ท่านบอกว่าไอ้ลูกเอ้ยท่านเรียกผม มันง่ายลูกท่านบอกว่ามึงไปบอกลูกศิษย์มึงว่าตายแล้วมันไม่เกิดมันเท่านั้นเองจะมาเกิดทำไม หากมาเกิดแล้วมันรวยใช่ไหม กว่ามันจะรวยไม่ใช่ว่าเกิดแล้วมันรวยหรือเปล่าเราคิดดู กว่ามันจะโตขึ้นมามันกินขี้พี่นอนหมดข้าวไปเท่าไหร่แล้วจะได้เงินสิบล้านร้อยล้านพันล้านเนี่ยต้องบริหารงานหนักๆเลยใช่ไหมนั่นมันเหมือนบ้าไปเลยแล้วเกิดอีกทีก็เจอแบบนี้ หากเกิดอีกสิบชาติรวยสิบชาติถ้าคิดได้นี่คุณจะมาเพื่ออะไรไม่รู้เกิดมาเพื่อหาสวรรค์วิมานอะไรกันทีนี้มันเกิดมาแล้ว <coughs> เกิดมาแล้วก็แล้วกันไป ทำอย่างไรให้มันไม่มาเกิดต่อไปไม่มีโอกาสกลับชาติมาเกิดครับ ดังนั้นการไม่กลับชาติมาเกิดก็คือตายแล้วบรรลุนิพพาน ผมบอกว่าบรรลุนิพพาน จะสมปรารถนาทุกอย่าง ฟังให้ดีนะธรรมชาติของนิพพานมันอย่างหนึ่ง ธรรมชาติของโลกมนุษย์อย่างหนึ่งธรรมชาติของสิ่งอยู่ใต้น้ำมันอย่างหนึ่งตอนนี้เราเป็นคน อธิบายเรื่องปลาให้เขายังไงก็เข้าใจไม่ได้จนกว่าจะเกิดเป็นปลาแล้วจะรู้เป็นปลาอยู่ใต้น้ำมันเป็นยังไง เวลาที่เราชอบคิดแบบคนว่านิพพานไม่เล็กไม่ใหญ่ไม่ใกล้ไม่ไปไม่มานี่พูดแบบคนอย่างนี้ <coughs> แต่ผม ไปที่นั่นทุกวัน มันพูดไม่ได้คุณต้องไปรู้เอง เข้าใจฮะ จะบอกว่านิพพานไม่เล็กไม่ใหญ่ไม่ใกล้ไม่ไกลไม่กว้างไม่ยาวไม่หนาไม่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 สว่างเนี่ย กำลังคิดแบบโลกมนุษย์อยู่เพราะตรงนั้นมันไม่ใช่โลกมนุษย์ ถ้าบอกนิพพานมันเหมือนโลกในน้ำ ปลามันอยู่ในน้ำเข้าเข้าใจฮะ ปลามันอยู่ในน้ำเนี่ยมันอีกอย่างหนึ่งเคยฟังเรื่องกบต่อลูกออสเคยบอกแล้ว นะกบมันต่อลูกออสบอกว่ารถไฟมันเหมือนปลาไหล เพราะมันไม่เคยเห็นบนบกมันก็จะบอกเหมือนปลาไหลเพราะมันขึ้นมาเห็นรถไฟมันคือปลาไหลของมึงอยู่ใต้น้ำเป็นแบบนั้นมันอุปมาอย่างนั้นดังนั้น อย่าเถียงกันเรื่องนิพพานเลยนิพพานคือไม่มาเกิดแล้วก็แล้วไป หากใครไปอยู่ที่นั่น พระท่านบอกว่าขออนุญาตพูดกับหนึ่งกับสองกับสาม เขาเรียกว่ารูปในนามธรรม ตรงนั้นมันเหมือนเป็นพลังอำนาจอะไรบางอย่างนะฮะอธิบายไม่ได้แต่ยืมปากมาพูดแล้วกันใครจะด่าก็ด่าไป มันไม่กินพื้นที่มันเหมือนลำแสงไฟเนี่ยจากกระบอกไฟฉาย ฉายเข้าไปในถ้วยชามหรือกาแฟอย่างเนี้ยติดสักร้อยล้านพันล้านดวงมันก็ไม่ไม่กินพื้นที่มันสามารถทะลุกันได้ เมื่อเธอไปอยู่ที่นั่นมันไม่มีรูปทรงขันธ์ห้าหยาบๆนี่อยู่เธอจะเหมือนพลังงานของแสงไฟ เดินทะลุกันไปเอง เธออยากได้อะไรจะคิดปุ๊บมันได้เลยเมื่อไม่อยากมีมันก็ไม่มีไม่อยากพูดง่ายๆคือว่ามัน มันจะสมปรารถนาทุกเรื่อง ดังนั้น การไปเกิดในที่นิพพานนี่พูดแบบนี้ให้เข้าใจง่ายๆนะฮะ การตายแล้ว พ้นวัฏฏะสงสารไปเกิดที่นิพพานเนี่ยนะใช้คำว่าเกิดก็ง่ายดี แต่คนอยากโจมตีด่าแม่ก็ด่าไปแล้วกันพูดให้เข้าใจกับคนควายตายแล้วไม่มีร่างใหม่ ไม่ว่าร่างนั้นจะเป็นคนสัตว์นรกเปรตสุรกายเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์มันไม่มีมันไม่มีรูปทรงขันธ์ห้าให้ไปอยู่ มันเป็นจิตล้วนๆนี่พูดอย่างนี้ แต่คำอธิบายผมนี่ ผมพูดมาท่านก็สร้างภาพใช่ไหมนั่นคือความคิดเข้าใจนะฮะ นี่มันให้เข้าใจอย่างนี้มันจะได้เกิดความว่าเออเราไปได้แน่นอนหากใครบอกว่าไปไม่ได้ ใครจะบอกเราว่าไปไม่ได้ช่างโคตรแม่มันกูจะไปอย่างหมดเรื่องกันไอ้เหี้ยผมเข้าใจไหมเออกูจะไปอย่างไอ้สัตว์ช่างโคตรแม่มันบอกไปได้เดี๋ยวรู้กันเอง เพราะที่สุดแล้วตัวใครตัวท่านฮะทุกคนต้องตายตายแง่อยู่แล้วนี่ไม่ได้แช่งกันจะแช่งไม่แช่งมันต้องตายหาอยู่แล้วดังนั้น ตายแล้วไม่เกิด เมื่อเข้าถึงบรรลุนิพพานแล้วเนี่ย คุณจะสมปรารถนาทุกเรื่อง นี่พูดให้เข้าใจมันไม่ได้แปลความอยากมีอยากเป็นหรือไม่มันไม่มันไม่ใช่เรื่องตัณหานะพูดให้ฟัง ผมบอกผมเล่าผมเองก็แล้วกันว่า เออ มันเป็นสภาพที่มันไม่มีน้ำหนักไม่มีแล้วมันเหมือนลำแสงไฟมันบอกไม่ ที่นั่นบางครั้งบางทีถ้าเจอเนี่ยเจอกันเป็นล้านนะพระเยอะแยะผู้เจ้าเต็มไปหมดเลยมันเหมือนเพชรกายสว่างมันเดินมันแน่น แบบเดินแล้วชนกันผ่านกันทะลุกันไปเลยคือใสทั้งคู่อ่ะมันมันเหมือนลำแสงอันนี้เล่าเลยเล่าให้มันเกลียดกูเยอะตกนรกก็เยอะไอ้ควาย กูไปทุกคืน <laughs> ตกนรกไปเลย ดังนั้นมันสบายดังนั้น เชื่อเหอะ ไม่ต้องไปเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวไม่ต้องสร้างบารมี ตายแล้วคิดว่าตายแล้วไม่ขอเกิดแต่การฟังธรรมะอย่างนี้พอคิดว่าตายแล้วไม่อยากเกิดเนี่ยนะ มันจะโปร่งโล่งสบายเราจะอยู่แบบไม่ต้องการความสุข ความทุกข์ไม่มีพอคุณอยู่แบบไม่ต้องการความสุขความทุกข์มันก็ไม่มีมันเลยโล่งมันก็ไม่อยากโกรธเกลียดด่าแม่ใครมันก็อยู่ใครด่าก็ช่างแม่มันใครชมก็ช่างแม่มันก็มันจะจบกันแค่นี้มันง่ายๆอย่างนี้ แต่ทุกวันนี้ อยากได้ปัญญาสมาธิเพื่อไปข่มโกรธข่มเกลียดดับปล่อยวางมันคิดผิดเพราะมันไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นเราต้องมองตัวสุดท้ายว่าปฏิบัติเพื่ออะไร ปฏิบัติเพื่อมันไม่เกิดนะเข้าใจเข้าใจไม่ต้อยเพื่อมันไม่เกิดไม่ใช่เพื่อว่าได้อะไรขึ้นมาแล้วไปไปชนะอะไรขึ้นมานี่ก็เลยพูดให้เกิดความเข้าใจว่า ตายแล้วไม่เกิดมันง่ายๆอย่างนี้มันนี่ไม่ได้สอนอะไร พูดเพื่อให้เกิดกำลังใจไม่ใช่มาการมาหลอกหลอกดูหลอกแดกหลอกต้มตุ๋นเอาเงินเอาทองหายไอ้หีควยอะไรใครไม่เชื่อกูก็ห้ามอะไรไม่ได้ ใครเชื่อก็เข้าใจไปเดี๋ยวจะรู้เองว่าเวลาอยู่คนเดียวว่าเดี๋ยวใกล้ตายแล้วมันจะบอกเองว่าโอ้ยอย่าเกิดดีกว่า ท่านผู้เจริญ หากท่านอยากกลับมาเกิดอีกมันก็จะเป็นเหมือนนิยายที่กูเล่าให้ฟังมโนสาเล่เท่าแก่นะเก็บมือล้านเกิดมากินทุนเก่า เป็นเด็กสิบขวบจะมาเอามรดกคืนเนี่ยแล้วคิดว่าลูกมันยอม <laughs> มันทะเลาะกระทืบมันตายหามันเป็นไปไม่ได้มันบ้าไอ้กูแดกดัน ดังนั้นมันต้องตายอยู่แล้ว จู่ๆเนี่ยไม่รู้ใครตายหายไปจบ จบทุกวันนี้คนตายไปเยอะแยะไม่รู้ไปไหนเห็นไหม คุยคุยกันอยู่เดินไปหลังบ้าน ลื่นล้มห้องน้ำตายหาไปกินกินข้าวกินยาหลอดยายาแม่งติดหลอดลมนะตายหาไปเดินเดินไปตกกระไดตายหาไป พูดได้เรื่องหนึ่งเรื่องนี้มันนอกเรื่องนะแต่เรื่องจริง พวกที่ชอบอะไรจับมาอย่างนี้แล้วเดินเล่นไอ้พวกมึงด้วยอย่าทำนะ เดินไปเล่นไปเห็นในคลิป YouTube ประเทศจีนจิ้มจิ้ม หารถไฟใต้ดิน พื้นต่างระดับมันเหยียบสะดุดปุ๊บมันที่ไม่รู้มันโคกลงไปโขกตายหาไปเลย ไอ้คนเดินข้างๆเพราะมันไปโขกกับตู้ เอ ที เอ็ม นั่นก็ไม่ทราบ แล้วไปไหนมึงไปดูบนไหนรถไฟฟ้า ปกติเนี่ยนะ รถไฟฟ้าเฟอร์กูไม่ได้ขึ้นเพราะกูนั่งรถมันมีคนขับให้กูทุกตลอดเวลาตอนหลังเนี่ยกูนั่งรถรถเมล์เล่นรถไฟฟ้าเล่นตลกดีเหมือนกันกูอยากจะลองนั่งรถเมล์ดูรถไฟฟ้าดู กูเห็นขับรถไฟฟ้าขึ้นไปตกใจเพราะกูไม่เคยขึ้นรถไฟฟ้ากูจะนั่งรถ เฮ้ยทำไมมันนั่งก้มหน้ามันเล่นอย่างนี้ยืนอย่างนี้มันจริงจังกันมาก กูก็ไอ้คนมันดูอะไรกัน พวกเราผมเองเนี่ยนะ ผมไม่มีโทรศัพท์นะเล่นไม่เป็นโคตรเชยเลย เวลาโทรคุณนายดังผมแม่งก็ไม่กล้ารับเพราะกูไม่รู้มันทำไงกูก็ปล่อยมันดังไปกูไม่รู้เรื่อง พูดแล้วโคตรอายเลยเลยโทรศัพท์มือถือ เฟซมึงเฟซพวกเฟซฟดกูไม่มีอะเฟซเฟซอะไรที่เราเขาเล่นเพราะผมไม่สนใจอยู่แล้วกูอยู่เฉยๆดูคอมพิวเตอร์ ดังนั้นอย่าไปอย่างนี้นะกิ้งอยู่แล้วเล่นเล่นอะไรไปแต่เดินชนกันอะไรกัน เห็นรถไฟฟ้าโอ้โหก้มหน้าก้มตากันนะยืนก็ยังเล่นกันนะ นี่เป็นแบบนี้มันอันตราย มันอาจจะพลาดถึงตายได้ เอาละครับเรื่องนี้ก็เลยพูดให้ฟังง่ายๆคือว่าการไปนิพพานเนี่ยเป็นเรื่องง่ายมันไม่ยากอะไรที่ผมบอกไว้แล้วพอคุณไปถึงตรงนั้นคุณจะรู้ไปเองหากเรามานั่งเถียงกันด้วยคำพูด โลกของนิพพานอุปมามันเหมือนโลกใต้น้ำ นะไม่เหมือนมันไม่เหมือนบนบก นั้นมันยังเข้าใจได้ยากมากจนกว่าคุณจะเป็นปลาคุณก็รู้ไปเองดังนั้น ผมแค่ยืมภาษามาถ่ายทอดผม มาเพื่อจะช่วยคนอยากให้พวกเราเนี่ยตายแล้ว ไม่มีเชื้อให้เกิดต่อไปมันมีแค่นี้ ทีนี้พอเราคิดแบบเนี้ยความเป็นอยู่ทุกวันเนี่ยความสุขก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร นะเมื่ออยู่แบบไม่ต้องการความสุขความทุกข์มันก็น้อยลง มันจะเป็นไปมันเองนั่นก็คือปัญญามันคือตรงนี้เลยนะแต่ทุกวันนี้เราอยากปฏิบัติธรรมเพราะสอนกันว่าความทุกข์มีไว้ให้เห็น ความสุขมีเอาไว้เป็นอย่างนี้คือสอนผิดหลอกๆกันให้ไปทำบุญ ดังนั้นความสุขเกิดจากการคิดปรุงแต่งความทุกข์คิดปรุงแต่งให้ค่าคิดกันเอาเอง แต่พอเข้าใจผมบอกคุณจะอยู่แบบที่คุณ ความสุขคุณอยู่ตรงไหนถามว่าอะไรคือความสุขคุณอธิบายมากมายคืออย่างนี้อย่างนี้ อะไรคือความทุกข์คุณก็คิดต่อไป อะไรที่โกรธเกลียดอะไรที่พ่อแม่ลูกเนี่ยคุณคิดไม่จบสิ้น แต่อย่าไปสรุปว่าความคิดคือต้นเหตุแต่ไม่ได้แต่เราพูดธรรมะผมมักจะตั้งประเด็นในความคิดเราใช้ความคิดเรียนรู้ทุกเรื่อง ต้องเชื่อว่าไอ้เรื่องที่เรียนมันมีจริงๆมันมันสื่อไม่ได้ แต่ไม่ได้แปลว่าไอ้ที่ปากพูดมันมีอยู่เพราะตอนนี้กำลังเอาภาษาอธิบายภาษาซ้อนกันอยู่สองตัว เช่นผมบอกว่าจะอธิบายเรื่องหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ดูเหมือนว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองมันมีมาคู่กับโลกนี้ มันเป็นของจริงๆหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองคืออย่างนี้แต่ความจริงไอ้คำว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองมันไม่ทราบว่าคืออะไร มันก็จบ ดังนั้นการพูดให้เธอฟังมันจึงไอ้เรื่องที่พูดไปเยอะๆเนี่ยมันเหมือนหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง แล้วกูก็ไปพูดให้มึงฟังแต่ตอนนี้พอมึงเข้าใจแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเมื่อเข้าใจแล้วก็แล้วมันไปแล้วก็ไม่ต้องมาเข้าใจต่อไป ดังนั้น การไปนิพพานกันมากๆเนี่ยมันไม่ยุ่งยากแล้วมันจะสมปรารถนาทุกอย่างเมื่อไปอยู่ที่นิพพานในขณะที่มันยังไม่ตายยังไม่เข้านิพพานพอคิดแบบนี้มันก็เบิกบานไม่ใช่เรื่องมีสติมีสมาธิมีปัญญาไม่เผลอไม่หลงไปอะไรใครมันไม่มีเรื่องเหล่านั้นไปคิดเอาเองและอยากทำอยากมีอยากเป็น นะครับท่านผู้เจริญก็เลยขอสรุปง่ายๆว่า ไปนิพพานกันมากๆจะสมปรารถนาทุกอย่างก็คือขอให้คิดว่า ตายแล้วไม่เกิดประเสริฐอย่างยิ่งแล้วการไปนิพพานไม่ต้องสร้างบารมี ไม่ต้องเตรียมตัวเองไว้เลี้ยงตัว คลิปนี้ผมไม่ได้สอนนะผมแค่เล่าให้ฟังอยากให้เกิดกำลังใจว่า มันเป็นของง่ายจนเหลือเชื่อหากเรามานั่งถกเถียงกันนิพพานมีจริงไหมนิพพานอยู่ตรงไหนถ้าต้อยเราคงเถียงกันตายห่าเลยนะคุยกันไม่จบสิ้นนะแล้วก็มันดีเถียงแล้วทะเลาะกัน การสนทนาธรรมเป็นเหตุให้เกิดความขัดแย้งความความความคิดทะเลาะกันมาเยอะแล้วกูเห็นมาเยอะแล้วมึงว่าจริงไหม ในโลก YouTube ไอ้คุย สนทนาธรรมหีควยมโนสาเล่ไม่จบหรอกกลับไปบ้านถูกเมียด่ามึงว่าจริงไหมถูกผัวเตะไอ้จันสนทนาธรรมกลับมาไอ้เหี้ยไร้สาระพวกเนี้ย เอาละครับท่านผู้เจริญก็ขอจบคลิปนี้ไปด่วนๆคือว่าไปนิพพานกันมากๆจะสมปรารถนาทุกอย่างนะครับผมเลยนะครับผม